ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ วันนี้ร้านโชคทวีนะครับได้ทำการเปิดตัวเครื่องฝังปุ๋ยจานตัดใบตัวใหม่นะครับ ตัวนี้สามารถใช้กับรถไถตั้งแต่ 60 แรงขึ้นไปนะครับ เครื่องฝังปุ๋ยจานตัดใบตัวใหม่ เราได้ทำการปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างนะครับ ถังปุ๋ยออกแบบใหม่ จานตัดใบออกแบบใหม่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆเครื่องก่อนนะครับ แรกเลยนะครับ เราได้ปรับปรุงเรื่องโครงนะครับ โครงสร้างหลักตัวใหม่นะครับ เราจะออกแบบมาเป็นลักษณะ2คานยาวนะครับ แล้วก็มีคานยกด้านหน้านะครับ เพื่อสำหรับจับจานตัดใบนะครับ2คานยาวตัวนี้นะครับ จะยาว2เมตรนะครับ จะไว้สำหรับจับกระทู้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ จะไว้สำหรับจับชุดจานตัดใบนะครับทำไมนะครับที่ว่าเราเหตุผลที่ว่ายกขึ้นมาเพื่อที่ว่านะครับจานตัดใบสามารถยกได้สูงขึ้นนะครับ กว่ารุ่นเก่า พอยกสูงขึ้นกว่ารุ่นเก่าปุ๊บเนี่ย ลูกค้าสามารถเอาไประเบิดดานนะครับ ขาเดียวนะครับที่ความลึก50 เซนนะครับ พร้อมจานตัดใบ เวลาเมื่อเราตัดอ้อยเสร็จนะครับ สามารถระเบิดดานกลางร่องขาเดียวได้เลยนะครับ ตัวนี้ ออกแบบมารองรับไว้สำหรับระเบิดดานด้วยนะครับ แล้วก็ฝังปุ๋ย ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นเรื่องของชุดจานตัดใบนะครับ เราได้ทำการสั่งนะครับผลิตหัวดุมชุดนี้นะครับ พิเศษเลยสำหรับชุดจานตัดใบเรา ก็คือเป็นหัวดุมใช้ลูกปืนเตเปอร์ขนาดใหญ่2ตับนะครับ ตรงนี้หมดปัญหาเรื่องลูกปืนแตกเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เรื่องจานนะครับ จานทางร้านเรานะครับ ได้ใช้จานตาแพะภูเขาอย่างดีนะครับ24 นิ้ว รับรองเลยนะครับ ว่าตัวนี้ยิ่งตัดยิ่งคมนะครับ ลองดูครับ ส่วนชุดประกับนะครับ ประกับจับกับโครงเห็นไหมครับว่าเราออกแบบมานะครับ ล็อกซ้ายล็อกขวา นะครับ ประกบหน้าประกบหลังอย่างดี เพื่อป้องกันขาบิดนะครับ ตัวนี้แล้วก็ชุดปรับระดับความลึกความตื้นของชุดจานนะครับ เราจะมีรูให้เรียบร้อยเลย ไว้ปรับระดับตามที่ลูกค้าพอใจเลยนะครับ ตัวนี้